สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี เด็กชายสวัสดีค่ะ เด็กหญิงสวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่ไหนดี จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไว้ไว้จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับมือ ได้ไหมคะ ได้ พายพายพายเรือน้อยล่องลอยไปตามน้ำลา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 แสนสบายอุลา พายพายพายเรือน้อยล่องลอยไปตามน้ำหากว่าเราเจอจระเข้เราก็ร้อง
กอไก่ถึงฮอนกฮูก มี44ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง
ไปอยู่ไหนดี นับ เด็กๆนับ 1 2 3 4 5แมว5ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไป1ตัว1ตัวนะคะ ลูกแมว5ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับ 1 2 3 4เหลือกี่ตัว
4ตัว
เหลือกี่ตัวคะ4ตัวขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม ได้ลูกแมวขอแก้มแมวหน่อย ลูกแมว5ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้เพื่อนขอให้แบ่งไป2ตัว 1 2 2ตัวนะคะ ลูกแมว5ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว เด็กๆช่วยควายนับหน่อย 1 2 เหลือกี่ตัวคะ 3 ตัวนี้เราเรียนเรื่องการเก็บของใช้และของเล่นเข้าที่ดูใหม่ลูกอันนี้คือสีหรือดินสอ ดินสอเด็กๆเอาไว้ทำอะไร เอาไว้เขียนหนังสือเด็กๆเอาไปจิ้มกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะอันตรายอันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้ ของใช้เด็กๆเอาไว้ระบายสีลงในสมุดการบ้านใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ล่ะ หนังสือเด็กๆเอาไว้ทำอะไร เนี่ยเปิดแบบอย่างนี้เลยได้ไหม ไม่ได้เด็กๆต้องค่อยๆเปิดไปทีละหน้าละหน้าละหน้าจะเกิดการฉีกขาดได้ใช่ไหม แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย แก้วน้ำเด็กๆเอาไว้ดื่มน้ำใช่ไหมคะ ในเมื่อเด็กๆเล่นแล้วเด็กๆใช้เสร็จแล้วเด็กๆเก็บของเข้าที่ถูกไหมครูฝ้ายขอตัวแทนได้ไหมคะ